เดี๋ยวนะอีจับเวลานะ อ่าพร้อมแล้ว
แล้วนะคะสักครู่นะคะ
อ่าพร้อมแล้วเริ่มเลย
โอเคค่ะ เราเอออันเนี้ย
แปรงฟัน
แล้ว
ยาสีฟัน
อ่า
ไม่ใช่
โห
มันเป็น
หลอด ที่แปรงฟัน
มัน
น้ำยา
อธิบายสิ
บีบ
คืออะไรมัน
อธิบายคำพูด
ยาสีฟัน
มันคือ
แปรงฟัน
แปรงแปรงอะไร
แปรงสีฟัน
อืมถูก
อ่าโอเค
อย่างที่สอง อันนี้
ปากกา
แต่ว่า black อะ black แปลว่าอะไร
ปากกาดำ
โอเค
ปากกา
โอเค
อันนี้
ฟัน
มัน
ฟัน
เบี้ยว
มัน
หัก
ฟันหัก
อืมอืมถูก มันเป็นอย่างเงี้ย ลูกสีส้มๆอ่ะ
ไอ้ไม่ได้แล้วมีคำว่าลูกมีคำว่าลูกไม่ได้
ลูกบาส
อ๋อ
จ้ะ
ลูกบาศก์
อืม
อ่ะมือถูกด้วย
แล้วก็ต่อไปแบบว่าแบบ อันเนี้ยอันนี้คืออะไร
ฝน
ฝนตก
เวลาเออเวลาฝนตกแบบเรา
ลม
มันเป็น
เสื้อกันฝน
อ่า
อืมถูก
โอเค ยังไม่หมดเวลาแต่ว่าเราได้ไปแค่สี่คำเพราะว่าไปโดนคำว่าลูกไปคำหนึ่งเนาะอ่าโอเค ก็คือถ้าเราจะอธิบายโดยที่จะไม่โดนคำว่าลูกเราต้องอธิบายว่าพ่อแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าให้มันออกคำว่าเป็นลูกก่อนแล้วเราค่อยไปเทียบเคียงหรือหาวิธีที่จะอธิบายเพิ่มเข้าไปนะโอเคต่อไปมันนี่เลยไหม
อ๋อ อืมได้ค่ะ
โอเคอ่านะเดี๋ยวจับเวลา อ่าเตรียมตัวพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
จ้ะ แต่จอมันดำอ่ะ
แต่เราอยากจะแกะอะไร
ของขวัญ
อ่ะ ครอบครัวหนึ่งมีสามคนมีใครบ้างครอบครัวมีใครบ้าง
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่
ถูกต้อง
โอเค
ต่อไป แบบที่สวนสนุกอะที่มันเป็นแบบเนี้ยแล้วที่แบบคนเขาไปนั่งเยอะแล้วก็แบบกรี๊ดกันอะ
รถไฟเหาะ
เออรถไฟ
<laughs> เก่งมากเก่งมาก
เมื่อกี้ตัดคำที่สองกับสามออกไป
เหาะ
รถ
ตัดที่สองกับสามออกไป
รถ
เออเหมือนรถ
รถยนต์รถเมล์
เออ
รถถัง
แล้วที่มันเป็นแบบมี ยาวๆออกมา
รถไฟ
ใช่ไม่ใช่
แท็กซี่
รถ มันที่มันเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่า เออเออข้ามไปก่อนดีกว่าเออ
รถบัมป์เหรอ
ไปกัน แบบเนี้ยมันเป็นอันเนี้ยแต่ว่ามันเป็นใส
แก้ว
ๆมันเป็นใสๆไม่ใช่แก้วมันเป็นใสๆแล้วมี
ขวดน้ำ
อ่าโอเคโอเคเอามาที่คำสุดท้าย
ไม่ยากอ่ะเมื่อกี้คำว่าอะไรนะ ตัดคำที่สองกับสามออกไปตัดคำที่สองกับสามออกไป
ขวดขวดน้ำเขาไม่เรียกขวดน้ำนะ
รถไง
รถเวลาคนเป็นเนี้ย
กะ
สิว
กระบะ
อ่าโอเคยังไม่หมดเวลาโอเคได้ได้ได้อ่ะไปที่มุกอ่ะคนสุดท้าย อ่าพร้อมไหมพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
เออที่เรามองไม่เห็นเราต้องใส่แหละ
แว่น
แว่น
แล้วก็สี
แว่นแว่นตา
สีดำ
รวมกัน
รวมกันเป็น
แว่นดำ แว่น
แว่นตาสีด
ตัดคำที่สามออก
ำแว่นตาดำ
ถูกต้องแล้วก็คำที่สอง
โอเค
เสียใจ
ร้องไห้
ร้องไห้
ถูกต้อง
เออเยี่ยมเยี่ยม
คำที่สามเป็นคนที่อารมณ์หงุดหงิดเรียกว่า
โมโห
แล้วก็มีคำหน้าที่เวลาเรากินแล้วเราก็ต้อง
โกรธ ขี้
ขี้ขี้โมโห
เออ แล้วก็คำที่สี่เป็นผลไม้สีเหลืองแล้วก็มีตาเยอะๆต้องหั่นตาออกแล้วก็มีแกนด้วย
สับปะรด
สับปะรด
ถูกต้อง
<laughs>
แล้วก็อาหารตอนที่กินตอนสิ้นเดือนอยู่ในเซเว่นแล้วก็
มาม่า
เป็นกระปุกเป็นกระปุก
อ๋อไข่
กระปุก
กระป๋อง
ถูกต้อง
เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะโอเคตบมือให้กับทุกๆคน เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ่ะโอเคตอนนี้เราแลกเปลี่ยนกันนิดหนึ่ง พอเราต้องฝึกที่จะมาใบ้คำอย่างเงี้ยเราเห็นอะไรไหมในการใช้ทักษะการพูด ใครพอจะแลกเปลี่ยนได้บ้าง
สมองค่ะ
อ่ะสมองโอเคเยี่ยมมากแล้วมีเรื่องอะไรอีก
จินตนาการค่ะ
โอเคถูกต้อง แล้วมีเรื่องอะไรอีก
การพูดค่ะ
เออยังไงล่ะ
การสื่อสาร
ถูกการสื่อสารยังไงอธิบายอธิบาย
ต้อง ต้องสื่อสารให้เข้าใจอะค่ะ
อ่า
อืม
โอเค ใช่ใช่แล้วมีอีกไหมมีอีกไหม จริงๆมันอยู่ในบทเรียนของเราด้วยนะก็คือในเรื่องของการใช้การเปรียบเปรยการเปรียบเทียบการใช้สิ่งที่เราคุ้นเคยอ่ามาทำให้เขาค่อยๆเข้าใจสิ่งที่เราจะบอกสิ่งที่เราจะนำเสนอ นะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เอ่อใครใช้นะมุกใช้หรือเนเน่ใช้ที่ว่า black อ่าใช่ไหมอ่าคือไม่พูดสีดำเออไม่พูดสีดำอ่าใช้คำภาษาอังกฤษแทนอย่างเงี้ยคือการใช้
อ๋อหนู
สำเนียงหรือเสียงของภาษาที่แตกต่างแต่ว่าเราไม่ผิดกติกาอ่าอันนี้ก็คือเราใช้เทคนิคที่เราจะสื่อสารออกไปให้ได้ เนาะโอเคเก่งมากๆเลยทุกคนอ่าตอนนี้เราเดี๋ยวมา